เรา ประตูรั้วของเรานะจะทำในเวลา 7:15 เป็นต้นไป นะคะทั้งนี้เนื่องจากว่าเป็นเวลา โดยปกติของ
บรรยากาศอึมครึมยังมีฝนอยู่เนาะ ทานเพื่อน อ่ะส่งนักเรียนเสร็จแล้วบรรยากาศอึมครึมอึมครึม เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ลูกชายก็ใส่เสื้อแขนยาว นี่ก็เป็นด้านหลังของอาคารเรียน โรงอาหารเด็กๆ ส่งลูกเสร็จแล้ว เรา creator ทำงาน กลับบ้านกลับบ้าน วันนี้เปิดเทอมวันแรก แม่จะซื้อขนมติดตัวให้ก็ไม่เอาน้องเคเค ไปค่ะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวพา ไปดูกระทง อากาศหนาว จะพาไปดูกระทงไปกันไหมคะเพื่อนไปดูกระทงกันเนาะเดี๋ยว ไปค่ะดูกระทงกัน นี่เลยค่ะกระทง กระทงสองกระทงนี้ก็จะมีทุกปีนะ นี่ วันนี้น้ำเต็มตลิ่งเลยค่ะ น้ำเต็มตลิ่ง สวัสดีค่ะทุกคนคนไหนที่ยังไม่มีที่ลอยกระทงมานี่ได้เลยนะคะ วัดเต็มรักค่ะ วัดเต็มรักนนทบุรี ดูกระทงเขาก็ทำ ขาดเนาะ ฉีดไล่ใบไม้ออกทำความสะอาด สะพาน บ๊ายบายค่ะทุกคนกระทง กระทงหลงทางหรือเปล่าเนี่ยสวัสดีคุณแจงทางบัวค่ะ เจ้า เจ้าว่าข่อยนั่งเฮ็ดอีหยังว่าตี้อยู่นี่ ข่อยพาหมู่เจ้ามาเบิ่งกระทงยักษ์เบิ่งพุ่นน่ะปื๊ดใหญ่คักใหญ่แน่ใหญ่บ่นั่นน่ะปื๊ดนั่นโอ้ย เอ้ย ไปอยู่ เข้าไปอยู่ในกระทง ได้เป็น10พู้นนะมั้งกระทงเพิ่นน่ะนะใหญ่คักใหญ่แน่เนาะปื๊ด <laughs> เว้าแล้วก็โอ๊ย เนาะ <laughs> โอ้ยที่นี่ก็บรรยากาศที่ หน้าวัดเต็มแล้วค่ะเพื่อนๆ ทางวัดคณะกรรมการเขาก็จัดสถานที่เนาะ ลอยกระทง ลอยกระทงปีนี้ก็จะมีเหมือนทุกปีน่ะนู่นยาวไปถึงนู่นเลย บรรยากาศ สะพานข้ามจริงๆก็ตรงนี้นะตรงลอยกระทง น้ำท่วมเขาก็นู่นเขาก็ทำที่ลอยมา เลาะชมบรรยากาศยามเช้า สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี วันจันทร์วันนี้วันจันทร์วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่3เนาะ วันจันทร์ที่3 กระทง พาแวะชมกระทงที่วัดก่อนเนาะ ทางวัดทางคณะกรรมการเขาก็เตรียมงานจัดสถานที่ ที่ได้ยินเสียงนู่นน่ะ <coughs> เขาก็ เป่า ทำความสะอาดใบไม้ค่ะ นี่เริ่มติดไฟติดอะไรประดับประดาแล้วเนาะ มาเที่ยวกันได้นะคะที่นี่ก็วัดเต็มรักน้ำเต็มโอ้ย พี่กี้ก็ไม่กล้า เข้าใกล้เท่าไหร่เดี๋ยวกลัวไม่ได้กลัวอะไรกลัวโทรศัพท์ตก <laughs> เด็กๆเขาก็มาเลาะดูเนาะ เขาก็มาเลาะดู ดูกระทงแล้วก็ข้ามไป ข้ามไปก็โรงเรียนก็อยู่ตรงนู้น เข้าทางนี้ก็ได้ข้ามสะพานนี้ก็เข้าไปนี่ได้เลย ปลาก็เยอะเลยนะ ปีนี้อาจจะลอยกับน้องเคเค น้องเคเคเลิกเรียนวันพุธก็คงจะแวะมาลอยก่อนเนาะ เพราะพี่รีชาร์ดก็ไปทำงานต่างจังหวัด ไปสุโขทัย ลอยกระทงเขาก็คงลอยที่จังหวัดสุโขทัยอะเพื่อน ทุกทีก็จะลอยกับพี่รีชาร์ดกับลูกๆ เนาะ ปีนี้ยายแกก็คงลอยที่ต่างจังหวัด ยังไม่ได้ขึ้นมาเหมือนกัน คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ ส่งกำลังใจพลังบวกทุกคน พระไปบิณฑบาตกลับมาแล้ว บ๊ายบาย